พุทธทำนายจากความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นในยุคสมัยที่ศาสนาได้เสื่อมลง นิมิตที่ 1 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นโคลัมสันสี่ตัววิ่งจากทิศทั้งสี่ด้วยความโกรธแค้นแต่เมื่อเข้ามาใกล้กันกลับถอยห่างออกไปไม่ชนกัน พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตจะเกิดภัยธรรมชาติฟ้าฝนจะไม่ตกตามฤดูกาล มีเมฆขนาดใหญ่ลอยมาจากทุกทิศแต่เมื่อใกล้กันกลับลอยออกไป ไม่มีฝนตกลงมาในพื้นปฐพี นิมิตที่ 2 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นต้นไม้เล็กที่ยังไม่เหมาะสม จะมีดอกผลแต่กลับมีดอกผลจนกิ่งรับไม่ไหว พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตเด็กสาวที่ยังไม่ถึงวัยอันควร จะมีครอบครัวจะหลงไหลในกามคุณแต่งงานและมั่วสุม โดยไม่ละอาย บางคนทำแท้งเป็นบาปกรรมยิ่งนัก เด็กที่เกิดมาก็ถูกทอดทิ้งกลายเป็นเด็กเร่ร่อนไร้ที่พึ่งพิงน่าเวทนา เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นิมิตที่ 3 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นพ่อแม่โคดูดกินนมจากลูกของตนเอง พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตพ่อแม่จะต้องพึ่งพาลูกในด้านปัจจัยและค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้องประจบและประหลอดลูกเพื่อให้ได้รับการดูแล หากพ่อแม่พูดดีก็จะได้รับการแบ่งปันแต่หากพูดไม่ดีลูกอาจเพิกเฉย นิมิตที่ 4 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นคนจับลูกโคเล็กๆ มาเทียมแอกลากเกวียนแต่ลูกโคไม่สามารถลากไหว และถูกเฆี่ยนตีพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนจะนิยมให้เด็กจบใหม่ที่ขาดประสบการณ์มาทำงานบริหารประเทศส่งผลให้เกิดความผิดพลาดล่าช้า และทำลายความเจริญของบ้านเมือง จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง นิมิตที่ 5 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นม้าตัวเดียว มีสองปากกินหญ้าจากสองทางแต่ไม่อิ่ม พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตผู้ตัดสินคดีจะเรียกรับผลประโยชน์จากทั้งโจทก์และจำเลยหากไม่ได้ตามที่ต้องการก็จะไม่รับเรื่องโดยเรียกเงินตามขนาดของคดี เหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นทั่วโลกในภายภาคหน้า นิมิตที่ 6 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นหมู่มนุษย์ถือถาดทองคำไปวางไว้ที่สุนัขจิ้งจอกถ่ายอุจจาระและปัสสาวะใส่ พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตจะมีคนโง่เขลานำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ไปให้ลัทธิต่างๆทำลายและดัดแปลงให้เหมือนกับลัทธิตนเองโดยอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้ผู้คนเข้าใจผิดและไม่รู้คุณค่าของคำสอนที่แท้จริง นิมิตที่ 7 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นชายคนหนึ่งฟันหนังสือเป็นเชือกแต่ถูกสุนัขจิ้งจอกกัดกินเมื่อฟันเสร็จสุนัขจิ้งจอกกินหมด พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนที่มีจิตใจต่ำจะได้รับยกย่องเป็นผู้มีตำแหน่งสูงในราชสำนักใช้อำนาจของพระมหากษัตริย์ในการปกครองแต่จะไม่มีความสามารถจริงในการทำงาน นิมิตที่ 8 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นโอ่งน้ำใหญ่และโอ่งน้ำเล็กตั้งอยู่ในที่แห่งเดียวกันแล้วมีคนทั้งหลายแย่งกันตักน้ำใส่โอ่งน้ำใหญ่จนล้นส่วนโอ่งน้ำเล็กไม่มีใครตักน้ำใส่เลยพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตจะมีคนทำบุญเลือกเฉพาะพระผู้ใหญ่หรือพระที่มีตำแหน่งสูง แต่พระเล็กหรือเอนน้อยกลับไม่ได้รับอะไรเลยเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นในอนาคต นิมิตที่ 9 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินเห็นสนามใหญ่ที่น้ำรอบนอกใสสะอาดเย็นแต่กลางสนามขุ่นข้นสัตว์ต่างๆพากันแย่งชิงน้ำที่ขุ่นข้นในขณะที่ไม่มีใครสนใจน้ำที่สะอาดเย็นพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนจะมีความโลภอยากได้มากขึ้นไม่พอใจกับสิ่งที่สะอาดและสุจริตเพราะความอยากในเงินทองจึงหันไปทำงานที่ไม่ดีหรือมีการโกงเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่รวดเร็วและมากขึ้น นิมิตที่ 10 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินิมิตเห็นหม้อข้าวที่มีข้าวสุกไม่เท่ากันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแตกต่างทางความเชื่อในอนาคตผู้คนจะมีความเห็นแตกต่างกันไปกลุ่มหนึ่งเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นสวากขาตธรรมที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์และเชื่อในมรรคผลนิพพานกลุ่มที่2ยังไม่แน่ใจในความจริงของคำสอนในกลุ่มที่3ปฏิเสธคำสอนทั้งหมดและเชื่อว่าไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มีนรกสวรรค์หรือผลกรรมในชาติหน้า นิมิตที่ 11 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินิมิตเห็นคนแลกแก่นจันแดงกับนมเปรี้ยวพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนจะนำพระธรรมคำสอนมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองโดยทำเป็นตำราขายเป็นอาชีพหรือใช้ในการแสดงธรรมเพื่อผลประโยชน์โดยไม่ได้ให้คุณค่าจริงๆกับคำสอนเหล่านั้นเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในช่วงปลายพุทธศาสนา นิมิตที่ 12 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินิมิตเห็นน้ำเต้าแห้งเปล่ากลวงในตามธรรมดาแล้วจะลอยอยู่บนน้ำแต่น้ำเต้าเปล่านั้นกลับดิ่งจมลงในน้ำนั้นพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนดีที่มีความรู้และความสามารถจะไม่ได้รับความยกย่องในสังคมแต่จะถูกขัดขวางจากคนชั่ว ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสคนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติหรือได้ทำหน้าที่ในสังคมอย่างเต็มที่จะถูกปฏิเสธและมองว่าเป็นตัวขัดขวางความไม่ชอบธรรมในสังคมนิมิตที่ 13 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินิมิตเห็นก้อนศิลาใหญ่ลอยอยู่บนผิวน้ำพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตคนชั่วที่ทำผิดศีลธรรมหรือทุจริต จะได้รับการยกย่องในสังคมมีอำนาจและชื่อเสียง ในขณะที่คนดีจะถูกละเลยหรือมองข้ามสังคมจะเสื่อมลงเพราะคนที่มีอำนาจไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องศาสนาจะถูกใช้เป็นธุรกิจเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ บรรดาผู้ที่มีศรัทธาจะเริ่มหมดไปและจะหาคนที่มีความรู้และมีศีลธรรมอย่างแท้จริงได้ยาก นิมิตที่ 14 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินิมิตเห็นนางเขียดน้อยไล่กินงูเห่าตัวมหึมาเมื่อไล่ทันก็กระโดดคาบกลืนกินทันทีพระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่าในอนาคตนักบวชที่มีชื่อเสียง และได้รับความเคารพจากสังคมอาจหลงไปในลาภยศและสรรเสริญจนทำให้ขาดสติและความฉลาดในการรักษาใจ พวกเขาจะตกอยู่ในอารมณ์ของกามคุณและความโลภซึ่งจะทำให้ใจไม่สามารถสำรวมได้จากนั้นจะถูกล่อลวงและหลงไปตามการยั่วยุจากภายนอกนิมิตที่ 15 พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเห็นหงส์สีทองห้อมล้อมอีกาในสุบินพระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าในอนาคตพระเณรผู้บวชใหม่ที่มีจิตใจบริสุทธิ์จะถูกล้อมรอบด้วยพระที่ทุศีลทุธรรม ซึ่งจะได้รับการยกย่องเป็นครูและอาจารย์พระทุศีลเหล่านี้มีความชาญฉลาดในการหาเลี้ยงชีพ และได้รับการเคารพจากผู้คนการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้พระที่ขาดการศึกษาหรือไม่เข้าใจธรรมวินัยมีจำนวนเพิ่มขึ้นและพวกเขาจะบวชตามประเพณีโดยไม่เข้าใจบทบาทหน้าที่หรือสิ่งที่ควรทำ